คำเตือน รายการนี้เป็นรายการรีวิวสินค้าและอธิบายเครื่องมือช่างของแบรนด์ Milwaukee โดยเฉพาะ โดยรูปแบบสไตล์ของฉบับร้านมิลนนท์อาจมีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรืออธิบายเครื่องมือบางตัวไม่ละเอียด ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมแม่มิลนนท์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการมิลนนท์ The Detail ก็นะครับวันนี้ผมมาเจอตัวไฟตัวหนึ่งนะครับ เป็นไฟตัวใหม่ ซึ่งตอบโจทย์ผมมากเลยนะครับ ในการเขาเรียกว่าทำงานในสถานที่ที่เราค่อนข้างที่จะมีไฟน้อยดีกว่าบางทีผมไปหน้างานนะครับตอนกลางคืนเนี่ย ผมจะหาสเปคคุยกับลูกค้าเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ผมมาเจอไฟตัวเนี้ย ค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยเพราะว่าผมมองว่าไฟตัว รุ่นใหม่ตัวเนี้ย ผมจะยังไม่บอกนะครับ ว่าเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวผมจะมาเฉลยทีนึง ผมจะบอกว่ามันตอบโจทย์ยังไงผมได้บ้างนะครับ มันเขาเรียกว่ามันให้ไฟได้ตรงจุดที่ผมใช้งานดีกว่า เราสามารถปรับอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย เดี๋ยวผมจะพา ไปเจาะลึกเจ้าไฟรุ่นนี้กันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มันมีประโยชน์อะไรนะครับ ผมไปดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มารู้จักหน้าตารู้จักรุ่นกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวไฟรุ่นใหม่นะครับ ตัว UCL นะครับ M12 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้กับแบตเตอรี่ M12 ได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ดีไซน์นะครับ แล้วก็ โอ้ตัวนี้นะครับเป็น แม่เหล็กเป็นแบบแม่เหล็กเลยนะครับ แม่เหล็กถาวรค่อนข้างที่จะ แน่นเลยนะครับ แน่นเลยนี่ครับ แน่นเลยนะครับ โอเค ติดแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจได้เลยนะครับ ว่ามันจะไม่หลุดอย่างแน่นอนนะครับผม ดีไซน์ทั่วไปของมันเนี่ย ก็ผมจะบอกว่ามันก็ เป็นคล้ายๆโคมไฟอเนกประสงค์นะครับ สามารถที่จะปรับหมุนเล่นได้นะครับ ตัวนี้ รอบทิศทางเลยแม้กระทั่งตัวโคมแล้วก็ตัวขาเองนะครับสามารถปรับหมุนได้อิสระตามที่เราต้องการนะครับนี่ ให้นึกถึงตัวรถตักแล้วกัน คล้ายๆรถตักนะฮะฟืบขึ้นมาแล้วหมุน นี่นะครับ ครับนอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะครับ ก็ยัง คงนะครับมิลวอกี้ไว้ก็คือความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถใช้ได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor สามารถใช้ได้ทั้งด้านนอกก็ใช้ได้นะครับ สามารถที่จะ กันฝนได้ในระดับหนึ่งนะครับ IP54 ก็คือกันน้ำกันฝนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นด้านล่างเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับ นอกจากด้านล่างที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยด้านบนนะครับ แถบ ตรงแขนมันเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กด้วย เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็มันมีประโยชน์ยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ดีไซน์ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ ดีไซน์สวยงามน้ำหนักเบานะครับ อันนี้ใช้กับแบต4แอมป์ก็น้ำหนักเพียง 1.7 กิโลนะครับ ทั้งตัวนะครับรวมแบตเตอรี่นะครับ ค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีโหมดอยู่ทางด้านนี้นะครับโหมด จะมีโหมดนะครับตัวนี้สเปคของมันเนี่ยจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับก็แต่ละโหมดเนี่ยก็จะเป็นความสว่างของไฟในแต่ละครั้งที่เรากดไปที่โหมดนะครับมันก็จะเปลี่ยนความสว่าง ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึง3โหมดอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ600ลูเมน800ลูเมนแล้วก็ max นะครับอยู่ที่ 1,200 ลูเมนเลยนานเลยใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยแล้วไอแบต4แอมป์เนี่ยมันใช้งานในแต่ละฟังก์ชันเนี่ยได้นานแค่ไหนนะครับก็โหมดแรกนะครับจะเป็นความสว่างสูงสุดก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ 1,200 ลูเมนนะครับ 1,200 ลูเมนเนี่ยเปิด4แอมป์นะครับเปิดต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ยได้อยู่ที่5ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นความสว่างที่800นะครับ800เนี่ยก็อยู่ที่8ชั่วโมงนะครับแล้วก็600ลูเมนเนี่ยเปิดได้นานถึง15ชั่วโมงเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามีแบตเตอรี่อยู่แล้วคราวนี้ถ้าเรามีแบตเตอรี่ที่เป็น2แอมป์ล่ะแล้วแบตเตอรี่ที่เป็น6แอมป์ล่ะ ใช่ไหมครับมันก็จะลดถ้าเป็นแบตเตอรี่2แอมป์ก็ลดลงไป 50% ถ้าเป็นแบตเตอรี่6แอมป์ก็เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 50% อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราเปิดในโหมดนะครับที่เป็นโหมดความสว่างสูงสุดเลยนะครับเปิดเป็นความสว่างสูงสุดเลยเนี่ย ถ้าเป็น4แอมป์เนี่ยครับ4แอมป์เนี่ยเราก็ได้อยู่ที่อย่างที่ผมบอกก็คือ5ชั่วโมงถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามี แบตเตอรี่ที่เราเพิ่มขึ้นไปที่เรามี6แอมป์จาก5ชั่วโมงเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสัก7ชั่วโมงก็เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่2แอมป์ จาก5ชั่วโมงก็อาจจะอยู่ประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่แบตเตอรี่ที่เรามีเลยนะครับเราสามารถที่จะใช้แบตที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิด โหมดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่แบตเตอรี่เข้าไปให้ใหม่เลย ลูกค้าหลายคนนะครับถามมาว่าแบตเตอรี่เนี่ยตัว M12 เนี่ยมันจะไม่ M18 เนาะมันไม่สามารถเช็คระดับตัวความจุแบตเตอรี่นะ ตอนนี้ได้ว่าแบตเตอรี่เรามีเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับใส่เข้าไปเลย คราวนี้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราสามารถมาเช็คนี่นะครับจะมีไฟกลมๆ4ดวงนะครับเราก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ว่านะตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเต็มหรือว่าขาดเท่าไหร่นะครับเปิดเครื่องเลย นี่นะครับ ตอนนี้แบตเรามีอยู่2ขีดเห็นไหมครับก็แสดงว่าแบตเตอรี่ตัวนี้มีประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันมีประมาณครึ่งหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีโหมดนะครับโหมดตัวนี้ก็จะมีความสว่างที่ต่างกันไปเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ600ลูเมนนะครับ อันนี้สว่างสูงสุดก็คือ 1,200 ลูเมน อันนี้ก็อยู่ที่800ลูเมนนะครับ ตัวนี้คือความสว่างเราสามารถที่จะปรับนะครับสมมุติว่าเราต้องการโฟกัสงานมาที่ตัวหนังสือเล่มนี้แล้วกันเป็นแคตตาล็อกที่ผมใช้อยู่นะครับประจำก็เราสามารถที่จะเนี่ยครับ control นะครับมายังจุดที่เราต้องการให้ความสว่าง นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับออนไลน์นะครับเราต้องการที่จะถ่ายรูปให้มันเสมือนจริงเนาะถ่ายรูปงานอย่างเงี้ยหรือว่าเราต้องการถ่ายรูปสวยๆที่จะลงอัพ Facebook ถ่ายรูปขายของ Shopee Lazada นะครับเราก็สามารถจัดแสงไฟได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าไฟตัวนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าไฟตัวนี้จะเป็นแสงธรรมชาติ แสงที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะฮะเพราะว่ามันจะไม่ขาว มันจะเป็นคล้ายๆแสงธรรมชาติก็คือจะออกไปทาง warm white นิดๆนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสบายตาถ่ายรูปออกมาเนี่ยแล้วก็สวยด้วยนะครับเห็นไหมครับประโยชน์ของมัน นี่ครับ หนึ่งแล้วนะครับการถ่ายรูปผมมองว่านี่คือประโยชน์ที่หนึ่งประโยชน์ที่สองของมันหลักๆเนี่ยก็คือเราใช้อย่างกลางคืนเราอาจจะเปิดแบบ ไปในงานไซต์งานที่ไม่มีไฟหรือไฟน้อยเนี่ยไปไซต์งานเนี่ยเราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวโคมไฟในการ ทำเขาเรียกว่าเป็นโต๊ะที่เอาไว้ดูงานได้เลยนะครับเปิดเอกสารนู่นนี่นั่นในเวลากลางคืนในการรับงานไซต์งานคืนค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ในส่วนของรถยนต์ในส่วนของรถยนต์เนี่ยผมมองว่า ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ เราสามารถที่จะติดตัวนี้ ใต้ท้องรถได้เลยเวลาเราขึ้นลิฟต์ขึ้นไปถูกไหมครับมีความสูงอยู่แล้วเราใช้ตัวนี้แปะขึ้นไปเลยแล้วเราสามารถใช้ตัวนี้ control ในการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์เปลี่ยนอะไหล่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อดีของมันคืออะไรที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นขาแม่เหล็กเนาะสมมุติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนอะไหล่หรือเรามีน็อตที่เราจะ เอาเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะแปะตัวอุปกรณ์นะครับไปที่ แกนนี้ได้เลย อะไหล่ที่เป็นเหล็กนะครับตัวน็อตสกรูลูกบล็อกเห็นไหมฮะเราสามารถที่จะแปะตัวเนี้ย เอาขึ้นไปทำงานได้ด้วยฮะสะดวกนะครับเห็นไหมฮะมีประโยชน์นะครับต่อให้การดีไซน์ของเขาเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะละเอียดในการเขาเรียกว่าในการสร้างเลยนะฮะเขาคิดมาให้แล้วนะครับว่าตรงไหนเนี่ยที่มัน ทำให้เกิดประโยชน์มาได้นะครับมิลวอกี้เราออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้เกิดประโยชน์เห็นไหมครับมันเราไม่ได้ทิ้งอะไรไปเลยว่าเฮ้ยมันจะทำอะไรได้บ้างเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ นะ จะเป็นน็อตสกรูอะไหล่เล็กๆตัวน็อตเนิร์ดนะครับเราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะนี่ครับแน่นนะครับ จะบอกว่าประโยชน์ของไฟตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เด็กๆก็ใช้ได้นะครับในการเรียนหนังสือนะครับไฟดงไฟดับก็ยังสามารถที่จะเปิดในการทำงานได้ในการเรียนหนังสือได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ในหน้างานในสายงานเนี่ยก็เหมาะนะครับใช้ในการซ่อมบำรุงรักษานะครับและใช้ในการซ่อมรถยนต์ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวโคมไฟที่เขาเรียกว่านะปรับแสงให้มันตรงจุดกับการใช้งานได้ดีตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะไฟตัวอื่นๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของ การใช้ไฟเนี่ยกับแสงเนี่ยให้ตรงจุดกับการทำงานแต่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องนี้มากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งตัวที่สำคัญคือตัววัสดุนะครับมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็อเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็น้ำหนักเบาใช้งานง่ายแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้นานจริงๆนะครับผมยังไงนะครับผมฝากนะครับเจ้าไฟนะครับตัว New Product แล้วกัน M12 UCL นะครับ เป็นไฟตัวใหม่เนี่ย ท่านใดที่สนใจนะครับ มาลอง เล่นนะครับ หน้าร้านได้ด้วยนะครับผมเรามีให้ลอง test ให้ลองใช้จริงก่อนนะครับ ให้ลองเล่นดูก่อนนะครับ สเปคนะครับ ผมจะขึ้นมาให้ทางด้านนี้นะครับ สเปคแล้วก็รายละเอียดในการติดต่อนะครับ สามารถที่จะติดต่อแล้วก็ดูนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการ มิลนนท์ The Detail นะครับ ก็จบลงไปเท่านี้นะครับ ยังไงขอฝากเจ้าไฟตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ